กูออกมาแล้ว
Face your fear!
มาแล้ว
Teleport's ready.
Spike planted.
มาดิสัตว์ ตกไปเสียงตัวเอ้าเหี้ยยิงมั่วๆโดนหัวมึงไงสัตว์เก๋าไม่เก๋าอ่ะ
ไม่โดนบายได้ไงวะเฮีย
So stupid.
I know exactly.
แค่นั้นเนี่ยสัตว์
Spike down A.
เริ่มอยู่นี่อยู่นี่แคมป์นี่
ลงไปลงไป What? What the fuck? ไม่มีใครดูเอลโบเหรอวะ
Reloading.
เฮ้ยไอ้เหี้ยมันเดินมาแล้วกูโดน
Enemy spotted B.
ตาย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 
Bring them down.
หายไปไหนวะ
They're blind with fear.
อ๋อแชมเบอร์ไม่ใช่มึงเหรอวะ เลย smoke เลย smoke สองตัวเลย smoke มัน smoke บุก smoke เอ้ยสาสวยว่ะ
Here I'm
สา Sheriff Sheriff
ปืนนี้สเปรย์ไม่เป็นเหี้ยพัง
Where are you?
ปลาแม่งสเปรย์กากเฮีย
พี่ดันไปไกลจังอ่ะ
เกือบไปแล้วกูเหี้ยเนี่ยกูบอกกูสเปรย์ปืนนี้ไม่เป็น
เฮ้ยมันซื้อการที่มาไล่ยิงกู ห้องหน้าห้องน้ำตัวหนึ่ง
Satchel out.
โอ้
ดูฝั่งนั้นหน่อยดูฝั่งนั้นหน่อย
ค่ะ
Grenade!
อุ๊ย กูต้องเข้าตรงนี้ก่อน
Last player standing.
ผมไม่โดนหัวอยู่กล่องซ้ายกล่องซ้าย
สองตัวเลยสายกูได้ยินเสียง
กูในควัน
One enemy.
บนกล่องบน
ไม่ทันไม่เห็น
สวย OP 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 OP
Fucking insane
มันไม่เห็นได้ไงวะ ไอ้สา ว้าไปไหม เดี๋ยวกูอันตีใส่ฮุกก้าเลย
ไม่ได้
เอาไหม
Satchel out. Satchel
อ่ะกูโดนสโลอ่ะเอ้ยกูโดนบอดอ่ะ
ลองตัวหนึ่งลองตัวหนึ่ง
เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะ
เอ้า
มันนั่งอยู่ข้างมึงเนี่ย
Blocking sight.
แต่อนาคตมืดเลย
ยัง
โหบินไม่โคตรสู้ชีวิตไอ้เหี้ย
ชิว
โอ้ ใช่ ระวังมีคนแฟงมาหลังนะ KO อ่ะ
อ๋อกระสุนหมด
แฟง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 วัน
สาแฟงแฟงแฟงวันนี้แฟง
One enemy
กระสุนหมดกระสุนหมด
กระสุนทั้งหมดไป Heaven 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 Heaven
เออจะ
เอ้ยแล้วเพื่อนกูระเบิดอย่างสวยมันไม่น่ามีแดดหรอกมั้ง
เจี๊ย
โหแล้วมันสโมกอย่างเหี้ยเลย
อันนี้มันคือมันขึ้นมานะป่ะระวัง
Cutting their vision.
Yellow Yellow.
ไอ้เหี้ยไม่เห็น
Spike planted.
โอ้ไม่เห็น
Never saw me.
ล้าง yellow อีกอันหนึง
ไหว
One enemy remaining.
หนึ่ง
แล้วเพื่อนกูอยากเอาตาเปิดอันตีไป
มีสัตว์
ไม่มี
เฮ้ยยังอยู่ในไซต์
ไล่บ้างเลย
เฮ้ย
อัพอะไร
รับอัพไลน์
กูแม่งเลยกูแม่งเลย
ไม่ติงนางเลยเหรอ เฮ้ย
ท้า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 
ตา โดนอะไรอีกนัดหนึ่ง
สวยเพื่อน กูคุมสายนี้สบายเลย
Jet's grounded.
อะไรของมันวะ
อยู่บีอยู่บีอยู่บี คนละ เป็นที่อะไร ไอ้บีมีไวเปอร์นะ
Enemy remaining.
เออเกลอยู่แค่เป็นติ่ง
ไวเปอร์อยู่บี ไวเปอร์อยู่บี มันวิ่งกลับมาเอง
ข้ามันข้ามัน
ทองเบาไม้วันแท็บ หลายแท็บอยู่
หลายแท็บ
มันไม่มีใครมาดิเฮียต้องไปช่วยนู่นอ่ะกูช่วยนู่นนะบุ๊กมึงดักไปเลย
เออ
กูเห็นละ
ยาวๆกินดาวเยี่ยว
กลับมากลับมากลับมามี กลับมากลับมากลับมาเพื่อนกลับมากลับมา
เย็ดโคกไอ้เหี้ยแม่งบายแล้วยัดเข้ามาเลย ขอบคุณครับ
ไปยังเข้ามายัง
เข้าไหมเข้าไหม
สุขาสุขา แล้วไปตัด
Spike down A.
บุ๊ก
เฮ้ยอ๋อไอ้เหี้ยนั่นเข้าเอลโฟแล้วคงไม่มีเหี้ยอะไรแบบประหลาดประหลาดหรอก
Surprise motherfucker.
Last player standing.
กลัวมีกลัวมีกลัวมี
Spike planted.
อยู่ลองตัวหนึ่ง
One enemy remaining.
สวย
ตัวนี้ไม่รู้
อ่าป๊อปปิ้ง
ต้องพี่ขวา
ปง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 แปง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 
ขวาว่าขา
ตา มึงไปคนละทาง
ชิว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  พ่อมึงไอ้เหี้ยเลย
ไม่มา
ก็คุยอะไรอ่ะเออไซเออ่ะ
เหมือนการันตีว่าไซนู้นจะมีแค่สองคนเลยว่ะ
แต่มาเพื่อน
โวยกูไปกด R กูกด R แกกูกด
ไอ้ยมีแค่คนเออ
R อีกแล้วซัด
ทีพีบอยเหรอ
ไอ้ซัด
Cutting their vision.
ไอ้โดนดูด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 
ล้านเลยเฮียกูเหลือห้าสา
เออกูอยู่ไม่เป็นไร it's okay เอาให้ปลาผม
กูเนี่ยไม่โอเคตอนเนี้ย
ป๊อก
บุก เพราะว่าบุกทางเดิมเลย
เอาไปบุ๊กกูตัวกูแฟนหมดแล้วนะ
โอ้ย101ปะสา
เอาแต่ละ
กูปิง
โทษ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 
กูปิง เออ
ไอ้เหี้ยหวยเก็บ
One enemy remaining.
เออเออแล้วเพื่อนกูมาแล้วเพื่อนกูมา
อ๋ออ๋อ เมเกเมเก
Down mid.
โอ้ my fucking god เดิน
<laughs>
ดู ทางอ่ะกูคลอง
เฮ้ย
มึงดูกูอะคลองบิกูอะคลองโอนิ
คลองอะไรสันเซฟ เอาซ้ายดีกว่าเฮียเดี๋ยวเพื่อนด่า ดูดิที่อะไรพาเอาซ้ายเลยสัตว์
เออ you can go B Cypher
Reloading.
เฮ้ยเฮียอะไรอยู่ในนั้นอ่ะ
โอแพนได้ปะดูโลอีกอะ
นี่ไง
ตัวท้ายกูขอละกัน
กูต่อให้กระสุนไม่โหลดด้วย
Heaven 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 heaven
กูปะ
อยากจะร้องดังดังพูดให้ใครต่อใครได้รู้